สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ข่าว108จับกระแส news อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทนายรัชพล เปิดข้อมูลชัด กฎหมายห้ามประหารคนท้องสุดท้าย จะโดนหรือไม่ จากกรณีที่นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสเปิดเผยในรายการโหนกระแสคดี แอมไซยาไนด์ที่ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตเชื่อมโยง 13 ศพ โดยเผยถึงกฎหมายห้ามประหารชีวิตคนท้องระบุว่า ที่น่าสนใจ คือคดีนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรอง โทษประหารชีวิต แต่ความเป็นจริงตามกฎหมายเขาจะไม่ถูกประหารเพราะหญิงตั้งครรภ์ไม่สามารถประหารได้ ตามมาตรา 247 หากคลอดแล้วต้องรอไปอีก 3 ปี ถ้าลูกยังอยู่จะมีการลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต โดยล่าสุดทนายรัชพลศิริสาครได้ออกมาโพสต์ข้อความ โดยระบุถึงกรณีนี้ด้านทนายรัชพลเผยสั้นๆว่า กฎหมายห้ามประหารชีวิตคนท้อง แต่กว่าศาลจะตัดสินถึงวันนั้นถ้าคลอดไปแล้ว ก็ประหารชีวิตได้จ้า เปิดนิสัยแอมไซยาไนด์ในทัณฑสถานหญิง ความคืบหน้าสำหรับคดีใหญ่ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกับแอมไซยาไนด์ที่ถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้ไซยาไนด์วางยาเพื่อนจนเสียชีวิต และอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอีกหลายศพ นางสาวโสรยาฤทธิ์อาราม ผอ.ทัณฑสถานหญิงกลางเผยว่า นางสรารัตน์หรือแอม มีการปรับตัวในการอยู่เรือนจำได้ดี มีความ friendly โดยพยายามชวนผู้ต้องขังอื่นๆในห้องกักโรคพูดคุย และไม่ได้มีการปลีกวิเวกหรือเก็บตัว ซึ่งกรณีของนางสรารัตน์อยู่ระหว่างตั้งครรภ์ เราจะมีการตรวจชีพจรของเด็กในครรภ์เสมอ ซึ่งผลการตรวจชีพจรของเด็กในครรภ์ของนางสรารัตน์ยังปกติ อย่างไรก็ตามนางสรารัตน์หรือญาติยังไม่ได้มีการเปิดบิลออเดอร์ซื้ออาหารหรืออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้แต่อย่างใด ยังคงใช้อุปกรณ์และรับประทานอาหารของราชทัณฑ์และตนยังไม่ได้รับรายงานเรื่องซึมเศร้า หรือการร้องไห้ฟูมฟายแต่อย่างใด ทนายเดชาเผยเหตุผลถึงบางอ้อคดีแอมไซยาไนด์ทำไมมีผู้เสียหายมากขนาดนี้ จากกรณีคดีดังแอมไซยาไนด์ที่ตอนนี้มีความสงสัยว่าจะมีเอี่ยวกับการเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 13 ศพ หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง โดยล่าสุดนั้นทนายเดชา กิติวิทยานันท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยได้ระบุว่า แอมไซยาไนด์เหตุที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก สืบเนื่องมาจากผู้เสียหายไม่ติดใจ หมอนิติเวชมีน้อย พนักงานสอบสวนมีน้อย จึงไม่มีการชันสูตรพลิกศพในอดีตที่ผ่านมา จนมีการฆาตกรรมต่อเนื่อง จนมาถึงทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไร เราจะป้องกันแก้ไขอย่างไร เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในประเทศใด ควรต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างไรบ้าง หนุ่มกรรชัย ตาแดงน้ำตาคลอพูดประโยคเด็ดปิดรายการ งานนี้ต้องมีคนสำนึกบ้าง เรียกได้ว่าติดตามกันอย่างหนักเหลือเกิน กับรายการโหนกระแสที่ได้ติดตามคดีแอมไซยาไนด์มาเป็นหลายวันติดต่อกันแล้ว ล่าสุดในรายการโหนกระแสก็ได้มีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิต ซึ่งสงสัยว่าการตายของญาติหรือภรรยาของตนนั้น จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแอมไซยาไนด์ซึ่งระหว่างดำเนินรายการ แขกรับเชิญทุกคนแทบจะเล่าเหตุการณ์ทางน้ำตา ด้วยความเสียใจ ส่งผลให้คนที่ดูอยู่นั้นสะเทือนใจตามเป็นอย่างมาก และเมื่อย้อนกลับไปในรายการตอนที่1หนุ่มกรรชัย ได้มีการสัมภาษณ์ทนายของแอม ซึ่งเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์มากมาย เพราะทางทนายค่อนข้างมั่นใจว่าจะชนะคดีและมีการหัวเราะออกมาบ่อยครั้ง โดยในรายการตอนล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกร โดยในช่วงปิดรายการได้พูดประโยคที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ว่า เสียงคร่ำครวญร้องไห้ในวันนี้กับเสียงหัวเราะในวันนั้นหมายถึงใคร คิดดูนะครับ คุณควรจะต้องออกมาขอโทษญาติผู้เสียชีวิตหรือเปล่า และนี่คือเสียงคร่ำครวญของพวกเขาครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ออสพบยาแก้พิษไซยาไนด์บนพัสดุที่แอมสั่ง บนรถพบสารไซยาไนด์ชัด รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบวัตถุพยาน ที่ได้รับการประสานจากพิสูจน์หลักฐานให้ตรวจสอบในฐานะผู้เชี่ยวชาญ จากการตรวจสอบตัวอย่างวัตถุพยานที่เก็บด้วยวิธีการสวอปมา จากภายในรถเก๋งซีวิกสีดำของนางสาวสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ผู้ต้องหาคดีฆ่าวางยาไซยาไนด์พบว่า บริเวณคอนโซลด้านหน้าขวาภายในรถ และบริเวณที่นั่งคนขับ พบปริมาณสารไซยาไนด์ปนเปื้อนอยู่ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ภรรยา ก็คือแอม ผู้ต้องหาและสามี ใช้ร่วมกัน นอกจากนี้ยังได้ตรวจสอบวัตถุพยานชิ้นล่าสุดที่เพิ่งได้รับมาจากพิสูจน์หลักฐานช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 27 เมษายน ซึ่งเป็น กล่องพัสดุทางไปรษณีย์ที่มีการสั่งซื้อส่งมาให้แอม ภายในบรรจุผลึกสีขาวใส ทางทีมงานอาจารย์ออสจึงได้ใช้เทคนิคในการตรวจสอบผลึกสีขาวใสดังกล่าวพบว่าคือโซเดียมไทโอซัลเฟต ทางนี้มองว่าแอมมีความรู้ทางเคมี จึงทำให้สามารถสั่งซื้อโซเดียมไทโอซัลเฟตได้ ซึ่งจากทางข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ สารชนิดนี้คือยาแก้พิษไซยาไนด์และโซเดียมไทโอซัลเฟต ยังมีการนำไปใช้ในนากุ้งและบ่อปลาได้อีกด้วย คดีแอมไซยาไนด์ถ้าผิดจริง สอรอดโทษประหารชีวิต อัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนได้กล่าวในรายการโหนกระแส ของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งตามติดคดีโหด แอม สรารัตน์ ผู้ต้องหาคดีล่าสุดอำมหิตวางยาไซยาไนด์ก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง จนมีเหยื่อเสียชีวิตแล้วจนถึงตอนนี้จำนวน 13 ศพ โดยในส่วนของคดีนี้ แอม ซึ่งทางอัยการอาวุโสได้กล่าวในรายการของคุณหนุ่มกรรชัย วันนี้ซึ่งเปิดเผยเนื้อหาที่น่าสนใจ เมื่อมีการชี้ชัด โดยอาจารย์ปรเมศวร์เอง ได้กล่าวว่า แอมไซยาไนด์ไม่ต้องถูกประหารเพราะกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่า หญิงท้องประหารไม่ได้ ทั้งนี้ในรายการยังได้มีการยกข้อมูลของพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา ฉบับที่แก้ไขใหม่ พ.ศ. 2550 มาตรา 217 วรรค 2 ซึ่งระบุไว้ว่า หญิงใดจะต้องประหารชีวิตถ้ามีครรภ์อยู่ให้รอไว้จนพ้นกำหนด 3 ปี นับแต่คลอดบุตรแล้วให้ลดโทษประหารชีวิตลงเหลือจำคุกตลอดชีวิต เว้นแต่เมื่อบุตรถึงแก่ความตาย ก่อนพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว ในระหว่าง 3 ปี นับแต่คลอดบุตร ให้หญิงนั้นเลี้ยงดูบุตรตามความเหมาะสมในสถานที่ที่สมควร แก่การเลี้ยงดูบุตรภายในเรือนจำ สุดท้าย ทิศทางคดี จนถึงณวันนี้อาจารย์ปรเมศวร์สรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ว่าคดีนี้ตามกฎหมายแล้วแอม ซึ่งปัจจุบันตั้งครรภ์อยู่ 3 เดือน น่าจะรอดโทษประหารชีวิตเพราะมีเด็กอยู่ กระบวนการยุติธรรมก็คงจะดำเนินไปก่อนที่จะคลอด ดังนั้นกรณีที่ต้องโทษประหาร กฎหมายบังคับให้ลดโทษลง และที่ข้อกฎหมายเขียนมาแบบนี้ก็เพราะ เพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ส่วนประเด็นตั้งข้อสังเกตเรื่องโรคจิตเวช อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนยังคงยืนยันคำเดิมที่กล่าวในรายการว่าไร้สาระ เพราะผู้ต้องหามีสติดี ตอบคำถามได้หมด ไม่มีผลในทางคดีแน่นอน ไม่ควรยกขึ้นมาทำให้สังคมไขว้เขว ภายหลังมีกระแสข่าวที่ผู้ต้องหานางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์มีสิทธิ์รอดโทษประหารชีวิตสูงปรากฏ เกิดแฮชแท็กโหนกระแสขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่มีคนเข้ามาวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น สรุปต่อให้ฆ่า 20-30 คน แต่ถ้าท้องอยู่ก็จะไม่โดนประหารชีวิตหรอ ถ้าเป็นจริงไม่แฟร์กับคนตายมากๆ ความเห็นแรกที่ผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งมองว่า บทลงโทษครั้งนี้ไม่ยุติธรรมต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต เช่นเดียวกับอีกสองความเห็นที่ต่างก็มองว่าข้อกฎหมายที่ระบุไว้มาตรา 247 ดังกล่าว ควรจะต้องมีการรื้อมาปรับแก้ข้อกฎหมายให้มีความเหมาะสมมากกว่านี้หรือไม่ ถ้าเป็นแอมไซยาไนด์เคสนี้คือเพิ่งคลอดได้1 เดือน ลูกคนโตตอนนั้น5 ขวบ อยู่กับแม่ด้วย แต่ไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตแล้ว แฮชแท็กโหนกระแส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตามกฎหมายโทษประหารคือคลอดมาแล้วต้องรอ 3 ปี ถ้าเด็กอยู่ โทษบังคับเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิต เหตุผลคือเพื่อเด็ก ในขณะที่ลูกของเหยื่อไม่มีโอกาสในเดือนที่2ด้วยซ้ำพรรคไหนอยากนำเสนอโทษประหารกลับมาใช้ไหม คุกมันล้นจริงๆ ต้องระบายบ้างนะ อันนี้เขาจะไม่ประหารนักโทษที่ท้อง และพอคลอดก็รออีก